ยังไงบ้างโปรเจกต์
ค่ะก็มีห้าสนามค่ะ มีบางแสน บุรีรัมย์ภูเก็ต แล้วก็เชียงใหม่ค่ะ ใช่ก็ไปด้วยกันทุกสนามเลยค่ะ
อืมมันอุ่นใจในทุกสนามไหมครับแบบลงทั้งคู่พร้อม
ค่ะก็อุ่นใจค่ะ เพราะว่าก็จะมีน้องมาเป็นโค้ชทุกสนามค่ะ
อืม
ใช่
อืม
น้องช่วยได้เยอะไหมคะเนี่ย
ช่วยได้เออ
เยอะครับ
โอ้โห
<laughs> เยอะเลยเหรอ
กดดันค่ะกดดัน
คือเรามีประสบการณ์มาก่อนเยอะมากๆใช่ไหม
ใช่
เยอะครับ
เออเราคุ้นชินทุกสนามแล้ว
ค่ะ
ว่าโค้งไหนมันควรยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับก็เลยเอามาสอนพี่สาว
เออ
เนี่ยน้องดุไหมคะ
ดุมากค่ะดุมาก
โอ้
หนูเคยไปเอ่อซ้อมรถที่พัทยาค่ะแล้วน้องเขานั่งข้างๆ เพราะว่าเวลาซ้อมมันนั่งด้วยกันได้ใช่ไหมคะน้องก็แบบหนูขับไปก็คือปวดหัว เพราะว่าขับไปน้องทุบหัวไป
อืม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาบอกให้ตั้งสติค่ะให้ทำสติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มี
ใช่
เออคือเรียกว่าโค้ชคือบ่นเก่ง
การทุบเหรอ อืม
ใช่ค่ะเขาเขาบ่นเก่งค่ะ แต่เขาก็เขาเคร่งมากค่ะ
สอน สอนยากไหมคะลูกศิษย์คนนี้โรเตอร์
ยากครับ
ทำไมยากตรงไหน อธิบายเลยลูก
ก็ คือเหมือนเขาคิดยังไม่เป็นนะครับ
อุ้ย
อะไรนะ
แรงมากเลยอ่ะ
อันนี้คือเรื่องขับรถ
เรื่องขับรถครับ
อืม
ยังแบบยังยังไม่ค่อย ฉลาดเท่าไหร่
โอ้ย
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยแรงมากเลยอ่ะ
แรง เป็นรุ่นน้องค่ะเป็นรุ่นน้อง
เออ
รู้สึกว่า
แต่เห็นแต่เห็นฝีมือพี่เขาแล้วเป็นยังไง
ก็โอเคนะครับบางสนาม
บางสนาม
บางสนาม
รู้สึกไงบ้างคะโค้ชกดดันขนาดนี้ค่ะ
ใช่ ตอนนี้แรงรู้สึกแรงมากค่ะ
เว้ย
รู้สึกไม่มีกำลังใจในการแข่ง
อยากดึงกุญแจออกเลยเออจริงๆจริงๆพอจริงๆพอโค้ชเขาให้ในทางทางอย่างนี้มามันรู้สึกยังไงบ้างต้องฮึกเหิมหรือว่า
น้องช็อตแรงบอก
รีไปหน่อย
จริงๆ เวลาน้องเขาเอ่อเวลาเขาโค้ชใช่ไหมคะเขาจะเหมือนแบบ อย่างแรกคือน้องเขาจะเป็นคนสมาธิแบบสมาธิแน่นมาก
แนวแนวแน่
แล้วเขาก็คือจะสอนหนูว่าเออพวกเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ ปรับกันได้แต่ว่าที่ต้องมีคือสติอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาก็จะสอนพวกนี้ค่ะ
อืม
แล้วทำไมเราถึงไม่ค่อยมีสติ
อัน
ไม่หนูมีแต่ว่า
บางครั้งผม เออ เวลาเขาซ้อมอ่ะผมขึ้นไปรถเปิดเพลง
เออเออ
อันนี้ถึงแชร์เหรอเนี่ย
มันมันชินค่ะมันชิน
ก็คือขับรถชมวิวเหรอใช่ไหม
เออ
ซึ่งมันไม่ควรใช่ไหม
เออ
มันไม่ควรค่ะไม่
ไม่ควรไม่ได้ครับ เปิดแอร์ด้วย
เออ
เอาเปิดแอร์
แกด้วยก็มาร้อน
เอาเปิดแอร์ดิจริงๆพอโค้ชเขาเตือนแบบนี้เรามีไปฟ้องแม่มาฟ้องพ่อไหมว่า โค้ชคนนี้
น้องดุจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ดุมาก
โอ้ยฟ้องฟ้องตลอดเลยค่ะ คุณพ่อก็บอกว่าเออเนี่ยเวลาคุณพ่อแข่งรถน้องก็คุณพ่อเหมือนกันค่ะ
เอา
สไตล์เดียวกันค่ะ
พ่อกับน้องใครดุกว่ากัน
น้องค่ะคุณคุณพ่อไม่ดุเลย
เออ
คุณพ่อ
ซึ่งน้องก็ดุพ่อด้วย
ใช่ค่ะใช่ส่วนมากคุณน้องอาจจะดุคุณพ่อค่ะ
โรเตอร์ลูกศิษย์คนนี้คือแบบว่าแหกทุกกฎของ <laughs> การลงแข่งไหมคะ
ครับ
แหกทุกกฎไหมคะตอนพอจับพวงมาลัยแล้วฟังเพลงเปิดแอร์อย่างเงี้ย
ได้ครับก็ อย่างที่บอกเลยครับ
ดื้อ
แต่ถ้าให้คะแนนล่ะให้คะแนนถ้าอยู่ใน
จริง
เออ
สนามเขาไปแข่งมาเราว่า
เต็มสิบ
เออเท่าไหร่
ถ้าผมอยู่ในคือมันจะมีแบบเรดิโอที่ผมคุยกับเขาในในหูครับก็ถ้ามีผมก็สัก เอ่อ เจ็ด
อ่า อีกสามมันไปไหนลู่ก
เยอะอยู
อีกสามหายไปไหน
อีกสามมันมันต้องยังไงเขาถึงได้เป็นสิบ
หักหักคะแนนส่วนไหนทิ้ง
ไม่รู้เรื่องครับ
ความชอบ
มันมันคุยไม่รู้เรื่อง
ความชอบส่วนตัวหรือเปล่า
<laughs> ใช่
เอออันจริงเราเรามีท้อไหมโดนบ่นบ่อย
เออ
ไม่ค่ะส่วนมากหนูไม่ค่อยไม่ค่อยเถียงน้องค่ะเพราะว่าเถียงไม่ออกค่ะใช่น้องเขาจะแบบเขาจะดุมากกว่าดุเป็น feel ที่แบบไม่กล้าพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าแสดงว่าสิ่งที่เขาพูดมามันคือความจริง
ใช่ค่ะ
นอกจากเรื่องรถเขามีเรื่องอื่นไหม
<laughs> ทุกอย่าง
ที่บอกเมื่อไหร่จะกลับรู้นู่นนี่มีมั้ย
ทุกทุกอย่างทุกอย่างก็คือตอนนี้เหมือนหนูบอกหลายครั้งมากว่าคุณพ่อตอนนี้คือเหมือน retire ไปแล้วไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นพ่อแล้วให้น้องเป็นพ่อคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย ดุมากค่ะแบบ
อ่ะเรื่องนอกจากเรื่องขับรถเขาดุเรื่องอะไรอีก
ก็อย่างเช่นหนูเรียนเสร็จที่มหาลัยอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องโทรหาน้องว่าเรียนเสร็จแล้วนะ
ต้องไปรับส่งเลยเหรอ
แล้วหนูก็ต้องทำแบบบอกว่าเดี๋ยวไปเที่ยวกับเพื่อนต่อนะพารากอนสยามอะไรอย่างเงี้ย
ต้องขออนุญาตน้องก่อนขออนุญาตพ่อ
ต้องบอกก่อนค่ะต้องบอกอย่างคุณพ่อคุณแม่หนูบอกใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูไปที่นี่นะแต่ว่าสำหรับน้องหนูต้องแบบขอไปที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทำไมทำไมถึงต้องเปลี่ยน
ๆทำไมอะทำไมต้องบอกขนาดนั้นน่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนรูปประโยคอ่ะ
ทำไมเปลี่ยนรูปประโยค
น้องเขาดุอะค่ะเหมือนเขาแบบเขาเขาเรียกอะไรเขาเขาจะดูทุกคนที่หนูอยู่ด้วยดูแบบคนรอบข้างหนูว่าเอ้ยคนนี้โอเคไหมถ้าไม่โอเคเขาไม่ให้ไปเลย
คือเรียกว่าต้องรายงานว่าอยู่กับใครทำอะไรอยู่
ใช่ค่ะ
ทำไมอะโรเตอร์ทำไมทำไมถึงต้อง
ทำไมคะโรเตอร์
บางครั้งบางครั้งหนูบอกว่าอ๋ออยู่กับเพื่อนนะน้องเขาบอกไม่เชื่อเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ย
โหดขนาดนั้น
ยังไงยังไงทำไม
ใช่
โรเตอร์ทำไม
ทำไมต้องเช็คตลอด
ก็ต้องเช็คอะครับ
เป็นห่วงพี่สาว
ไม่ครับ
เอา เอา
เพราะว่า
ปาก
หรือ
จริงๆ
แข็ง
ทำหน้าที่แทนพ่อ
หรือคุณพ่อฝากฝังอะไรเรามา
เออ
ก็มันเหมือนทำเองอะไม่ มันทำเองอยู่แล้วอะ
เป็นห่วงเรื่องอะไรเขาทำไมแบบถึงต้องแบบว่าต้องให้เขารายงานขนาดนั้น
เช็คทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็บางครั้งเขาซื่อๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรก็ต้องคอยดู
อ๋อ
พี่ย่ารู้สึกไงเพราะว่าโรเตอร์เขาเป็นคนที่เป๊ะเวลาสมมติถ้าเกิดทุ่มหนึ่งก็คือต้องกลับมากินข้าวที่บ้านคือตรงนี้มัน
โอ้โหอันนี้คือแบบเป็นเรื่องที่หนูแบบเขาเรียกอะไรทะเลาะกับน้องบ่อยมากเพราะว่าหนูอย่างเงี้ยสมมติหนูอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยแบบเออหนูก็นั่งชิลกับเพื่อนอยู่ร้องบอกว่าเอ้านัดกันสองทุ่มกลับบ้านไม่ใช่เหรอหนูแบบเอ้าเพื่อนเพิ่งถึงอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ต่อก็คือไม่ได้น้องจะเดินลงมาหาเลยให้ลากกลับบ้าน
อืม
เรียกว่าสมมตินัดสองทุ่มสองทุ่มเป้งต้องถึงบ้านเลย
ใช่ค่ะอย่างสมมติว่าก่อนออกจากบ้านตกลงกันไว้ว่าหนึ่งทุ่มขึ้นรถกลับบ้านก็คือต้องหนึ่งทุ่มขึ้นรถกลับบ้านค่ะอืม
อย่างนั้นวันนี้เราตรงด้วยกันนะเรื่องความรักเรามันต้องยังไงบ้างใครกังวลใครกันมากกว่า
เออส่วนมากจะเป็นน้องกังวลหนู
อ่า
หนูก็เลยกังวลกลับ
คนตัดต้องเป็น
อ่า
จะได้แบบแฟร์กัน
อ่าถ้าใน part ของหนูกังวลกลับยังไงบ้างเพราะว่าเราเคยได้ฟัง
เพราะว่าน้องเขาชอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาชอบมาเขาชอบมาสั่งหนูแล้วหนูไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่าหนูก็โอเคสั่งได้แต่ว่าหนูก็จะสั่งกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆหนูก็ปล่อยผ่านได้แต่น้องเขาทำก่อนแล้วก็ทำกลับ
เออ อ่า อ่าไม่งั้นพี่พี่ขอพี่ขอฟังเลยอะไรที่เราสั่งได้
ไม่ค่อยม
นึกนานจังเลยี
ไม่ค่อยมีวะ
อ่ะไม่ค่อยมีเพราะว่าน้องเขาจะเป็น feel แบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรของเขาเท่าไหร่ค่ะ อืม
เราจะสังเกตได้ยังไงเวลาแบบว่าเขามีอารมณ์ไม่โอเคอย่างเงี้ยครับไม่ปกติ
ไม่ ไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ดูแค่ดูหน้าก็ออกแล้วค่ะดูตา
ตอนนี้เป็นยังไงครับ
ตอนนี้เป็นยัง
ตอนนี้เป็นยังไง
เหมือนตอนนี้
ไงตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้เป็นยังไงครับ
เหมือนตอนนี้
อธิบายมีมนี้มีมนี้คือยังไงมีมนี้
ตอนนี้เป็นยังไงคะหน้านี้หน้านี้เป็นไง
หน้าตอนนี้คือยังไงเป็น
หน้านี้คือหนูกลับบ้านไปโดนแน่นอน
โดนเรื่องอะไรโดนเรื่องอะไร
อาจจะโดนด่าว่าแบบทุกเรื่องก็ได้ค่ะตอนนี้ตอนนี้ก็คือกลัวตัวสั่นแล้ว
เออ
กลัวน้องกับพ่อเขากลัวใครมากกว่ากัน
กลัวน้อง
อืมคือตอนนี้ทุกเรื่องแทบจะไม่ถึง
เรียก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถึงมือคุณพ่อคุณ
มือคุณพ่อแล้วคือต้องคุณ
ไม่ต้องเลยค่ะก็คือ
แม่
ให้น้องก่อนเลย
น้องจัดการเองเลยค่ะ
อ๋อเรียกว่าบ้านนี้คือน้องผู้นำ
ใช่น้องจริงๆตอนนี้เป็นผู้นำทั้งนำคุณแม่นำคุณพ่อนำทุกคนเลยค่ะ อย่างเช่นแบบไปไปเกาหลีก็จัดแจงทุกอย่าง
อืม อืม
แบบมันมีโรงแรมนี้ดีนะอะไรอย่างงี้ก็คือหาทุกอย่างเลยค่ะส่วนใหญ่
ในฐานะที่เราเป็นพี่สาวชื่นชมในความเป็นผู้นำของน้องยังไงบ้าง
โอ้โหคำถาม
ท่านผู้น
ก็ชื่นชมค่ะเก่ง แต่ว่าบางเรื่องก็ ขอโลกส่วนตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ำเออ
แล้วไม่ถามถ้าเรื่องความรักทำไมเขาต้องยัง แชร์กันยังไงบ้าง
คุยกันไหมสองพี่น้อง
ส่วนมาก อืม น้องเขาจะมาถามหนูเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูหนูโกหกไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าน้องเขาดูออกค่ะ ก็เลยแบบก็เลยต้องบอกความจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่บางครั้งหนูอ่ะบอกคุณแม่ แล้วคุณแม่หลุดใส่น้องน้องก็จะมาวีนหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยแบบโอ๊ยตายแล้ว
วินเพราะว่าเราไม่บอกเขาอย่างเงี้ยหรอ
ไปแล้ว
ใช่ค่ะน้องบอกเอ้าแล้วทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วถ้าน้องมีความรักล่ะ
น้องมาบอกเราปะ
ไม่บอกค่ะไม่บอก
น้องไม่บอกเราเหรอ
อะไรไป
แต่น้องเขาเป็นคนที่แบบเขาไม่มีความรักค่ะหมายถึงว่าเขาเป็น feel เหมือนหนูเคยถามน้องแบบแซวว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องเขาก็บอกว่าขอมีเงินถึงพันล้านก่อนแล้วค่อยจะมีแฟนจะได้จะได้ดูแลแฟนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงปะ จริงไหมโรเตอร์
เออ
เขาบอกว่าเขาจะไม่มีถ้าแบบสเปซสปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงไหมโรเตอร์หน้าเหมือนแบบ
ตอนนี้แปดร้อยล้านยังคะ
มัน
ไม่ขาด
ไม่ไม่ขนาดนั้น
ครับ
ขาดร้อยเดียว
ขาดหน่อย กับพันล้านล่ะ
ทำไมถึงตั้งเป้าอย่างนั้นอ่ะ
ก็ไม่แบบ ไม่ได้แบบเออ ถึงกับแบบอย่างนั้นนะครับแต่ว่าคือแค่ต้องมั่นคง
ขนาดนั้น อืม
อืม
เราเรามีแบบอย่างจากจากอะไรยังไงเราถึงมีเป้าชัดเจนขนาดนี้
ก็เออ สบายก่อนครับ
อืม
แล้วก็ไม่
เหมือนเขาอยากให้ตัวเองเขาเรียกอะไรอะอยากให้ตัวเองแบบดีที่สุดก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบพร้อมจะ
ไม่อยากมีภาระ
take care คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ถ้าเกิดว่ามีอะไรโฟกัสแล้วเขาจะโฟกัสไปเลย
อืม
อย่างการแข่งรถตอนนี้คือน้องเขาโฟกัสมากเขาเลยเหมือนแบบอย่างอื่นคือไม่เอาเลยค่ะ
ไอ้อย่างอย่าง
มันเลยทำให้เราไม่กล้าที่จะเสิร์ฟให้กับ
น้อง
แนะนำให้กับน้อง
มีคนดิว
ค่ะ
เลยเหรอคะ
ผ่านเราไหม
ค่ะ
เออ
มีคนดิวผ่านเรามาเพื่อที่จะ
โอ้จริงๆเพื่อนที่มหาลัยหนูชอบน้องมาก
วีดเลยเหรอวีดเหรอ
ว้า
ใช่เพื่อนพี่เซียก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
กระเทยตรงนี้ก็ชอบอยู่
<laughs>
แล้วเราเรามีแจ้งน้องให้ทราบไหม
จริงๆเออเรามีแจ้งน้องไหมว่าเออมีคนนี้คนนี้ชอบอะไรเงี้ย
เออแจ้งให้ทราบไหม
โอ้ยหนูหนูก็บอกว่าเอ้ยเมื่อกี้เพื่อนหนูบอกว่าโรเตอร์หล่ออะไรเงี้ยน้องเขาบอกอ๋อรู้อยู่แล้วอะไรอย่าง
เออ
อ่ะ
เงี้ย
ว้า
เออ
ย
ไม่งั้นถามในฐานะพี่สาวถ้าคนจะมาจีบน้องเราเขาจะต้องเป็นผู้หญิงแบบไหนยังไงถึงจะเข้าทาง
เออ
จริงๆหนู chill มากค่ะหนู chill มากแค่อาจจะแบบหนูอาจจะเล่นตัวใส่นิดนึงเพราะว่าทำกับแบบที่น้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชิวมากเลยพวกเราก็ไม่ติด
เอออ่ะแล้วโรเตอร์ล่ะคะชอบแบบไหนถ้าเกิดสเปคเรา
<laughs>
ไม่มีครับ
โอ้
ก็แบบแล้วแต่เลย
อ๋อ
เข้ามาก่อน
ไม่ครับ
ไอ้จริงๆมีคนเข้ามาหาเยอะไหม
เออเหมือนเหมือนตอนนี้เหมือนฉายแววความหล่อมีสาวๆเข้ามาเยอะไหมโรเตอร์
มีคนเข้ามา
แต่น้องเขาเรื่องมากมากเลยค่ะ
ที่เชื่อ
เขาเขายังเขายังว่าหนูทุกวันเลยว่าแบบอย่างบางครั้งหนูแต่งตัวอย่างเงี้ยน้องบอกว่าแต่งตัวอย่างเงี้ยไม่มีใครเอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยด่าหนูแรงมากเพราะว่าน้องเขาเหมือนเขาจะมีสเปคว่าแบบผู้หญิงต้องแบบใส่ใส่ชุดสีขาวอย่าง
ว่า เรียบร้อย
เออ
เงี้ยแล้วก็แบบ <laughs> เมคต้องแต่งหน้าน้อย
แป๊บนึง มีย่ามีย่ามีย่าดูหน้าน้องด้วย
เออ
ๆหนูเคย
โดนแน่
ไป
หนู
กลับบ้าน
แล้วไปแล้ว
ชอบแบบโรเตอร์โรเตอร์
กลับบ้านไปโดนชุดใหม่ละ
คือ
คนนี้สวยไหมอะไรเงี้ยชอบเปิดให้น้องดูคนนี้สวยไหมน้องก็จะบอกว่าไม่รู้ขอดูหน้าแบบหน้าสดก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แสดงก็ชอบผู้หญิงเรียบร้อย
ใช่ชอบผู้หญิงเรียบร้อยหน้าสดต้องสวยอะไรอย่างเงี้ย
ธรรมชาติ
เราก็คือยังไม่แน่ใจว่าสรุปว่าน้องเราชอบแบบ
ถ้า
taste แบบไหนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ค่ะ คือเหมือนแบบตอนน้องเขาแบบเรื่องมากจนเราไม่รู้ว่าแบบยังไงดี
อ่ะ
เดี๋ยว
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่งั้นถาม
พี่เดี๋ยวพี่น้องพูด
ถามโรเตอร์โรเตอร์ชอบแบบผู้หญิงแบบพี่สาวเราไหม
เออชอบอย่างนี้ไหม
ไม่
หนูไม่ให้โอกาสน้องเหรอถ้าชอบแบบผู้หญิงอ่ะ
รู้เลย
เออ
เพราะอะไรเออเพราะว่าพี่สาวเราก็เสน่ห์แรงสวยแล้วเนี่ย
เปลี่ยนใจละ
อืม
มุ้งมิ้งเนี้ยชอบไหม
ก็เขาตอบไปแล้ว
อ๋อคือไม่ ทำไมอ่ะ
ก็คือก็คือตามนั้นเลยครับเนี่ยเหรอ
เพราะบางคนรู้สึกว่าถ้าผู้ชายถ้าอยากมีแฟนอยากมีแฟนเหมือนแม่อยากมีแฟนเหมือนพี่สาว
เออ
ซึ่งเราไม่เอาเลย
เราชอบเราชอบแบบไหนอะใจเราชอบแบบไหนอะ
เดี๋ยวแม่ตีรถจากสนามบินมาเลยนะ
เดี๋ยว
เออ ก็
แม่ชีแม่ชี
ไม่มีครับ
ตอนนี้มีย่าเหมือนเอาคืนน้องอยู่นะ
ใช่ค่ะที่สุด
กลับไปบ้านโดนแน่
โดนแน่
เออแต่แต่แต่ตอนนี้โสดเนาะ
โดนแน่
ครับ
อ่ะแล้วมีย่าโสดไหมลูก
มียาโสดไหมคะ
โสดค่ะ
ยังโสดอีกเหรอ
เออ
โสดค่ะ
อุ้ย
จริงเหรอ
จริงค่ะ
พี่ให้เลือกระหว่างโสดกับมีคนคุย
เออ
มีแค่สองช้อย
อืม
คิดว่าพ่อไม่ยินตรงนี้
พออยู่
เอออ่ะ
พี่ถามเลย
อ่ะหันฝั่งหันไปตอบฝั่งนู้นค่ะพี่ว่าพ่อไม่
เ
เออเออมองหน้า
อยู่
ออ
พี่
จริงๆหนูเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ไม่เอาคนคุยดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออ
ค่ะก็คือ ไม่ก็โสดหรือไม่ก็มีแฟนเลย ไม่ชอบแบบไม่มีสถานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืมแต่ตอนนี้คือตกลงนี้คือ
อืมเนี่ยแต่เขาบอกว่าน้องชายเขาอะสามารถแบบว่ารู้ทุกอย่างในตัวของมิยา
แต่ตอนนี้คือโสดค่ะ
โรเตอร์ตอนนี้พี่เมียมีคนคุยไหม
ตอบแทนเราต้องตอบแทนพี่โสดไม่โสดคะ
พี่โสดไหมคะ
โสดครับดู
เออ
เพราะว่าอะไรต้องผ่านต้องผ่านผมก่อน
อันนี้ความจริง
ครับ
เพราะว่าต้องผ่านผมก่อนใช่ไหม
เออผมรู้อยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนะ
อุ้ย
โอเคขอบคุณค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
โรเตอร์พูดน้อยแต่ต่อยหนักมาก
เออ
กลับไปโดนแน่
พี่พีชฝากด้วยครับถ้ากลับไปมีอะไรขอเก็บเพิ่ม